ไม่ทำพินัยกรรมแบ่งมรดกอย่างไรดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พี่เอประกันชีวิตนะครับ จะมาพูดคุยกันในเรื่องของทรัพย์สินมรดกสำหรับคนที่มีทรัพย์สินเยอะๆกระจัดกระจายอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ บ้านคอนโดที่ดิน หุ้น กองทุนนะครับ แล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น อะไรต่างๆ ที่มันมีค่า และตัวเราเนี่ยนะครับตัวเราเนี่ยที่เป็นคนที่สั่งสมทรัพย์สินมาจำนวนมากเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นเจ้ามรดกนะครับ เป็นเจ้าของมรดกเนี่ยนะครับ เมื่อเราจากไปนะเจ้าของมรดกจากไป ถ้าเรามีคู่สมรสนะครับ ตามกฎหมายแล้วนะครับ สิ่งที่เป็นสินสมรสนะครับ ต้องแยกก่อนนะ สิ่งที่เป็นสินสมรสก็คือสร้างมาด้วยกันแล้วนะครับ สร้างมาด้วยกันนะสิ่งที่เป็นก่อนสินสมรสเนี่ยก็จะถูกแยกออกไปก่อนนะสิ่งที่เป็นสินสมรสเนี่ยคู่สมรสไม่ใช่ว่าจะได้ไปทั้งหมดทั้งก้อน จะได้ไปแค่ครึ่งหนึ่งก่อน ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ อีกครึ่งหนึ่งเนี่ย เอาไปตั้งเป็นกองมรดก นะครับกองมรดกถ้าเกิดว่า เจ้ามรดกเนี่ยไม่มีการเขียนพินัยกรรมอะไรไว้เนาะไม่มีการเขียนพินัยกรรมใดๆไว้ นะครับ อีกครึ่งหนึ่งจะไปเป็นกองมรดก นะครับ คู่สมรสมีสิทธิ์ที่จะ ได้รับส่วนแบ่งในนี้ด้วยตามสัดตามส่วนตามกฎหมายนะครับ ทรัพย์มรดกนะครับ ในกองมรดกเนี้ยที่เราไม่ได้เขียนพินัยกรรมเอาไว้เนี่ยนะครับ ตามกฎหมายเนี่ยก็จะต้องถูกส่งต่อให้ทายาทโดยธรรมนะครับ ตามลำดับชั้น นะตามลำดับชั้น ถ้ามันมีพินัยกรรมนะครับ กองมรดก ก็จะถูกแจกจ่ายไปตามพินัยกรรมนะครับ ถ้าไม่มีพินัยกรรมเนาะถ้าไม่มีพินัยกรรม ทรัพย์มรดกจะถูกส่งต่อไปสู่ทายาทโดยธรรมตามลำดับชั้นอย่างที่ว่าไปนะครับ และหากเป็นกรณีที่จากไปไม่มีทายาทโดยธรรมล่ะ ถ้าไม่มีทายาทโดยธรรมไม่มีลูก ไม่มีพ่อไม่มีแม่นะครับ ไม่มีใครสามารถ รับมรดกได้นะครับ ทรัพย์สินนั้นก็จะตกเป็นของแผ่นดินนะครับ ตกเป็นของแผ่นดิน ส่วนกรณีที่ผู้ที่จากไปนะครับ เจ้ามรดกที่จากไปมีหนี้สินมากกว่าสินทรัพย์นะครับ ทายาทไม่ต้อง รับผิดชอบในส่วนที่เกินฝ่ามรดกที่ได้รับนะครับ คู่สมรสนะครับที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะ นอกจากว่าจะได้ส่วนแบ่งแรกไปแล้วนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ในกองมรดกนี้ด้วยนะครับ เรียงตามลำดับพิเศษนะ ยกตัวอย่างเช่น หากพ่อกับแม่จากไปนะครับ แล้วก็มีการแบ่งทรัพย์สินกันเกิดขึ้น ลูกจะเป็นอันดับแรกๆนะครับ ที่มีสิทธิ์ในส่วนนี้นั่นเอง ซึ่งหากเช่นว่ามีมูลค่ากองมรดกอยู่สัก 100 ล้านบาทนะครับ บุพการีผู้สืบสันดานก็จะต้อง เสียภาษีนะครับ เสียภาษีมรดก 5%เนาะแต่ถ้าเป็น บุคคลภายนอกบุคคลทั่วไปนะครับ ที่ไม่ใช่ทายาทโดยธรรมตามลำดับเนี่ยนะครับ จะต้องเสียภาษี 10% นะ การทำพินัยกรรมเนี่ยมันก็จะมีความยุ่งยากเล็กๆน้อยๆนะครับสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องทำก็คือว่าในการเขียนพินัยกรรมเนี่ยเราจะต้องไปรวบรวมทรัพย์สินของเราอะ ทั้งหมดมานะครับทั้งหมดมา ซึ่งอันนี้ยังไงเราก็ต้องทำนะครับ เราก็ต้องทำว่าทรัพย์สินเรามีเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต้องมีพยาน นะเราจะทำแบบเป็นทางการเลยไปจดที่อำเภอนะครับ หรือว่าจะทำกันเองเป็นลายลักษณ์อักษรออกมาก็ได้นะครับ ผมเคยมีพูดคลิปเกี่ยวกับเรื่องการทำพินัยกรรมเอาไว้แล้วนะครับ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติม เดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน แต่ระหว่างการทำพินัยกรรมเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีพินัยกรรมหรือไม่มีพินัยกรรม ทรัพย์สินเหล่านี้เมื่อตกเป็นกองมรดกแล้วเนี่ยมันจะต้องตั้งผู้จัดการกองมรดกใช่ไหมครับ มันจะต้องมีเรื่องที่จะต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลจะต้องไปเรื่องของการโอนสิทธิ์โอนย้ายต่างๆนะครับ มันจะต้องมีเรื่องของการเสียภาษี ใช่ไหมครับ มันจะต้องมีเรื่องของการเสียภาษี ตรงนี้นะครับ ทรัพย์สินมรดกของเราเนี่ยเหมือนก็จะถูกแช่แข็งเหมือนถูกฟรีซเอาไว้ ระยะหนึ่ง ระยะหนึ่งสักเดือน 3 เดือน แต่ถ้าในกรณีที่ไม่มีใครมาโต้แย้ง แต่ถ้าเกิดมีทายาทใครสักคนหนึ่ง ไปร้องเรียนไปขอโต้แย้งขึ้นมา เรื่องมันก็อาจจะเป็นปี 2 ปี นะครับ ที่ทายาทจะได้เงินเอามาเพื่อใช้กินใช้อยู่ใช้จ่ายหนี้สินต่างๆ ใช่ไหมครับ แต่มันจะมีอีกทางหนึ่งนะครับ เพื่อให้เกิดกระแสเงินสด กับบ้านของเรากับครอบครัวของเรา นั่นก็คือการทำ ประกันชีวิต เป็นประกันมรดก จุดเด่นนะครับ จุดเด่นของการใช้ประกันชีวิตมาช่วยในการจัดการวางแผนมรดกก็คือ1นะครับ เราอยากจะจัดสรรให้ใครคนนั้นได้หมดนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากนะฮะไม่ได้ยุ่งยาก เพียงแค่ระบุผู้รับผลประโยชน์ แล้วเราสามารถเปลี่ยนเองผ่านแอปพลิเคชันได้ตลอดเวลา ยุคนี้ทันสมัย เราสามารถเปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์ ได้ตลอด ยกเว้นว่าผู้รับผลประโยชน์เอาเล่มกรมธรรม์เราไปยืนยันที่บริษัทนะครับ เราก็จะเปลี่ยนไม่ได้เนาะ มันมีคำเปรียบเปยนะครับก็บอกว่าเบี้ยเท่ามด อนาคตเท่าช้าง ใช้เงินไม่มาก แต่สร้างมรดกได้ก้อนโตนะครับหมดกังวลครับเรื่องภาษีมรดก เพราะว่าสินไหมที่ได้รับนี้ ในการมรณกรรมครั้งนี้นะครับ ได้รับการยกเว้น นะครับ และยิ่งในกรณีที่เป็นคู่รักแบบ LGBT นะครับ การที่เราใช้ประกันชีวิตช่วยเนี่ยนะครับ มันจะทำให้หมดข้อโต้แย้งทั้งทางกฎหมาย และก็ทางด้านพี่น้องของผู้ที่มรณกรรม หรือเจ้ามรดกที่จากไปนะครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับพี่เอประกันชีวิตยินดีให้คำปรึกษานะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ